Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. ขอเชิญพวกเราทำการสรรเสริญพระสงฆ์เถิด Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงลำดับได้แปดท่าน Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเกล้า